ตอนนี้นายฮุนเซนเนี่ยกำลังตกที่นั่งลำบากแล้วนะครับ ทหารเขมร ยี่สิบ นายพลเนี่ยเริ่มที่จะไม่ไว้ใจในฮุนเซนและลูกชายเขาแล้วนะ มีหลายคนบอกว่าแนวชายแดนของกัมพูชาเนี่ยมีกองกำลังบาร์บีคิวของฮุนเซนเนี่ยเรียงรายอยู่เต็มไปหมดเลยนะครับ คือมันไม่จริงเลยนะ เพราะว่ากองกำลังของฮุนเซนจริงๆ มีแค่ประมาณ สอง กองพันเท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้มีถึง สาม กองพันหรอก ยังไม่ถึงขั้นเป็น หนึ่ง กองพลด้วยซ้ำนะคุณผู้ชม ยังสู้ฝ่ายของสนึกไม่ได้เลยครับ ทหารสนึกเขามีเยอะกว่า พื้นที่ก็ครอบคลุมกว่าเยอะ แต่อาวุธน่ะเหรอ ก็ขึ้นสนิมไปแล้วครับ
แล้วอย่างนี้ฮุนเซนเขาใช้กองกำลังแค่พันกว่าคนเองเหรอคะ
ใช่ครับ ประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อย ถึง หนึ่งพันห้าร้อย นาย กลมๆเลยนะครับคุณผู้ชม แต่ไอ้พวกนี้เนี่ยแหละคือกองกำลังบาร์บีคิวที่จัดว่า วี ไอ พี สุดๆ นะ มีทั้งอาวุธทันสมัย รถยานเกราะ เครื่องยิงจรวด โอ้โหครับ เดินสวนสนามก็เห็นแต่รถใหม่ๆทั้งนั้นเลย แต่ถ้าไปดูพวกทหารของสนึกที่อยู่ตามแนวชายแดนบ้านเรานะครับ พวกนั้นไม่มีอะไรเลยครับคุณผู้ชม บางคนขี่จักรยาน รถถังก็เหมือนฝาครอบขนมครกโค้งๆเลย รองเท้าก็รองเท้าแตะ ธรรมดาธรรมดา เดินอยู่ในป่า ในขณะที่พวกบาร์บีคิวใส่คอมแบท รองเท้าขัดมัน ใส่ jungle เดินกันหัวแวบๆ นี่แหละครับ เดินขับรถยานเกราะ มีปืนใหญ่ หนึ่งร้อยห้าสิบมิลลิเมตร แบบครบเครื่องเลยนะ
แล้วตอนนี้เขมรเนี่ยแบ่งเป็นสามฝ่ายจริงเหรอคะ
จริงครับ คุณผู้ชม ตอนนี้กัมพูชาเนี่ยแบ่งเป็น สาม ฝ่าย สามก๊กกันเลยนะ วีก๊กก็คือของฮุนเซน งอกก๊กเป็นของนายพลเตรียบ แล้วก็จกก๊กเป็นของกลุ่มสนุกครับ สามก๊กเกิดขึ้นจริงแล้วในกัมพูชา ตอนนี้เลยนะครับ ฮุนเซนเนี่ยออกมาไลฟ์หลอกทั้งโลกเลยครับ คุณผู้ชม ไลฟ์ปั่นยอดดาว ไลฟ์วันเดียวได้เงินหลายหมื่นนะ เพราะคนดูเป็นล้าน ไหนจะคนดูย้อนหลังอีก โฆษณาเข้าอีกเพียบ หลังจากไลฟ์เสร็จปุ๊บ ก็สั่งให้ลูกชาย สองสาม คน แต่งชุดทหารเดินทางไปตรวจเยี่ยมแนวชายแดนทันทีเลยนะครับ เพื่อให้ทหารตามชนบท ไม่ลืมเขา เพราะทหารตามแนวชายแดนไม่มีอินเทอร์เน็ต ไม่มีทีวีดูเลยครับ
อ้าว แล้วถ้าไม่มีทีวี ไม่มีอินเทอร์เน็ต ทหารเขาจะรับรู้ข้อมูลยังไงล่ะคะ
นี่แหละครับคุณผู้ชม นี่คือยุทธศาสตร์ของฮุนเซนเลย ตัดภาพจากโลกภายนอกโดยสิ้นเชิง ดูได้แค่ละครท้าวพระจันทร์ดวงดาวแห่งคืนแรมแค่นั้นเองครับ แล้วโทรศัพท์มือถือก็เก็บไว้กลางกองด้วยนะ พอเปลี่ยนเวรถึงจะเอามาใช้ได้ ใช้ได้แค่สื่อสารพื้นฐานเท่านั้น แล้วฮุนเซนก็รู้ว่าสนึกไม่ซื่อไงครับ ก็เลยต้องแต่งเครื่องแบบเหมือนยังเป็นผู้นำอยู่ ใส่เครื่องแบบพลเอกห้าดาว ลูกชายชื่อมาลีเป็นสวก็ยังใส่เครื่องแบบนายพลหนึ่งดาวเลย ทั้งที่ไม่เคยผ่านการฝึกทหารเลยนะครับ มีบางภาพเห็นเลยครับ ฮุนเซนโกรธลูกน้องที่ติดยศพันเอกให้ลูกชายเขา ต้องสั่งเปลี่ยนเป็นนายพลหนึ่งดาวทันที ลูกเขาต้องเป็นนายพลครับ ไม่งั้นไม่ได้
แล้วฝั่งทหารเรือล่ะคะ มีการแทรกซึมแบบเดียวกันไหมคะ
แน่นอนครับคุณผู้ชม ฮุนเซนส่งคนของตัวเองไปแทรกในกองทัพเรือเลยนะ ตั้งเป็นรองผู้บัญชาการเรือ นายพลเตรียบก็ไม่พอใจหรอกครับ เขารู้ว่ามันคือการสอดแนม และไม่ได้ส่งคนเดียวด้วยนะครับ ส่งไปหลายตำแหน่งเลย เป็นผู้ช่วยเต็มไปหมด เหมือนตอนนี้ฮุนเซนไม่มีทางเลือกแล้วครับ ต้องเดินหน้าเองหมดเลย สรุปก็คือฮุนเซนตอนนี้ไม่มีเพื่อนแล้วครับ เหลือแค่ผู้บัญชาการหน่วยบาร์บีคิวเท่านั้นที่ยังรับใช้แบบไม่ระแวง เพื่อนร่วมรบคนอื่นอย่างสนุกกับพลติว ตอนนี้ระแวงหมดเลยครับคุณผู้ชมครับ
แต่ฝ่ายนอกเองก็ยังไม่จบใช่ไหมคะ
ใช่ครับคุณผู้ชม ฝ่ายนอกก็ยังไม่จบนะ สำรังสีออกมากระทุ้งทุกวันเลยครับ ฮุนเซนพูดกลางไลฟ์เลยนะว่า ถ้าไทยยอมให้สำรังสีเข้ามาใช้ประเทศเป็นฐาน เท่ากับตัดสัมพันธ์กับกัมพูชา เขาจะไม่พูดคุยอะไรอีกเลยครับ แต่ไม่ต้องห่วงนะครับ ไทยเราชัดเจนว่าไม่รับสำรังสีแน่นอน เรื่องความสัมพันธ์ไทยเขมรเนี่ย ฮุนเซนพูดเลยว่า ผมไม่จำเป็นต้องค้าขายกับคุณ แล้วขู่ว่าจะให้จีนบีบไทยให้กลับไปเป็นทาสเขมรอีกครั้ง แต่จีนเขาก็อาจจะไม่เล่นด้วยนะครับ เขาอาจจะส่งของผ่านไทยโดยตรงเลย หรือไปลงทุนที่ลาวแทนก็ได้ เอฟ ที เอ อาจต้องแก้กันใหม่ ซึ่งไทยได้ประโยชน์เต็มๆเลยนะครับ
แล้วฮุนเซนเหลือทางเลือกอะไรบ้างล่ะคะ
เนี่ยแหละครับคุณผู้ชม ฮุนเซนเหลือแค่สองทาง ทางแรกคืออยู่นิ่งๆ แล้วก็รอถูกจับดำเนินคดีอาชญากรรมสงครามจากยุคเขมรแดง ซึ่งอเมริกาน่าจะเอาจริง ส่วนจีนก็จะทำตัวเป็นพระเตียมีใบ บอกว่าช่วงที่คุณก่อเหตุ คุณไปคุยกับเวียดนามเอง ผมไม่รู้เรื่อง สุดท้ายแล้วนะครับคุณผู้ชม การเมืองในเขมรตอนนี้มันร้อนระอุจริงๆ อย่าไปสนใจแค่เรื่องด่านเลยนะ ปิดยาวอยู่แล้ว แต่ให้จับตาตอนเปลี่ยนกำลังให้ดี เพราะเขาไปปลดนายพลเป็นสิบ แล้วก็เสริมนายพันใหม่เข้าไปอีก สี่สิบห้าสิบ คน ในกลุ่มของสนุกกับพยาบันตอนนี้ระแวงกันหมดแล้ว
คุณผู้ชมครับ ฝรั่งเศสตอนนี้เนี่ยคือปัญหาของไทยกับเขมรเลยนะครับ ฝรั่งเศสจำเป็นจะต้องออกมาพูดออกมาชี้ให้ชัด ว่าในอดีตตัวเองได้ทำอะไรลงไปบ้าง พูดอะไรไว้ ทิ้งหลักฐานอะไรไว้ เจรจากับใครยังไงบ้างนะครับ เรื่องแบบนี้เนี่ยฝรั่งเศสควรต้องออกมารับผิดชอบเองครับ ไม่ใช่เงียบ แล้วปล่อยให้ประเทศอื่นออกมาพูดแทน
แต่ที่ผ่านมาฝรั่งเศสเคยพูดชัดๆไหมคะ ว่าตัวเองทำอะไรไว้
ไม่เคยเลยครับคุณผู้ชม ไม่เคยออกมาชัดๆสักที ทั้งที่ปัญหาที่เกิดขึ้นระหว่างไทยกับเขมร ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเขตแดน เรื่องที่ดิน ปราสาทพระวิหารเกาะกง หรืออะไรอีกหลายอย่างเนี่ย มันเกิดจากฝรั่งเศสทั้งนั้นเลยนะครับ ถ้าในอดีตไม่มีฝรั่งเศสเข้ามาเกี่ยวข้อง วันนี้เราคงไม่มีปัญหานี้ ผมคิดอย่างนั้นนะครับ ใครคิดเห็นต่างก็ไม่เป็นไร แสดงความคิดเห็นกันมาได้เลยครับ แต่ผมมองว่าฝรั่งเศสนี่แหละคือต้นตอทั้งหมด
ถ้าแบบนั้นเราเจรจากันแบบสองฝ่าย มันก็จบง่ายๆใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับ มันไม่มีทางจบหรอกครับ เจรจาแบบทวิภาคีหรือรูปแบบไหนๆก็ตาม มันก็แค่ซื้อเวลาไปเรื่อยๆนะคุณผู้ชม เขมรเนี่ยกลายเป็นประเทศได้ก็เพราะไทยเรานี่แหละ ไปพามันขึ้นเวทีสากลไงครับ มันเลยมีสิทธิ์มีเสียง แล้ววันนี้ก็ยังใช้วิธีเดิมในการหากิน เพื่อรักษาอำนาจตัวเอง เวลาเลือกตั้งทีมันก็เล่นเรื่องเขตแดนทันที เพราะไทยอยู่ใกล้ที่สุดไงครับ มันไม่กล้าไปแตะลาวนะ พยายามซื้อใจลาว แต่สุดท้ายก็เกเรใส่ลาว เกเรใส่เวียดนาม
แล้วจีนล่ะคะ จีนเกี่ยวอะไรกับประเด็นนี้
อ่าเนี่ยครับ วันนี้ผมพูดเรื่องนี้ก็เพราะมังกรขยับนะครับ จีนออกข่าวผ่านสื่อสาธารณะเลย เกี่ยวกับความขัดแย้งระหว่างไทยกับเขมร ไม่ว่าจะเป็นปราสาทพระวิหาร ปราสาทตาเมืองธม ตาควาย หรือสามเหลี่ยมมรกต จีนออกมาพูดแบบเปิดเผยเลยนะครับ ไม่ได้แค่พูดในวงการเมือง แต่พูดให้คนทั้งประเทศจีนได้ยิน เนื้อหาหลักๆก็คือเรื่องเขตแดน เรื่องอธิปไตย จีนเขาพูดชัดมากครับ ว่าถ้าจะอ้างแผนที่ของฝรั่งเศสเนี่ย ตรงปราสาทพระวิหารมันต้องเป็นของไทยนะครับ เพราะฝรั่งเศสกับอังกฤษเคยตกลงกันไว้แล้วว่า ถ้าเส้นเขตแดนตรงไหนมีเส้นสันปันน้ำก็ใช้เส้นนั้นเลย ไม่ต้องปักหมุดอะไรเพิ่ม
จีนพูดถึงเฉพาะปราสาทพระวิหารอย่างเดียวหรือเปล่าคะ
ไม่ใช่แค่นั้นครับ จีนยังพูดถึงปราสาทตาเมืองธมเกาะกูดด้วยนะครับ ซึ่งผมก็ยังงงๆอยู่เหมือนกันว่าทำไมจีนถึงอยู่ๆก็หยิบเรื่องนี้ขึ้นมาเป็นข่าวสาธารณะ ทั้งที่เรื่องแบบนี้มันเคยเงียบไปแล้ว ตอนนี้ผมยังวิเคราะห์ไม่ได้ว่าจีนมีนัยยะอะไร แต่ที่แน่คือสิ่งที่จีนพูดเนี่ยมันเป็นประโยชน์กับไทยนะครับ จีนชี้เป้าเลยว่าฝรั่งเศสเป็นต้นตอของปัญหา และที่สำคัญคือเหมือนฝรั่งเศสจะเชื้อเชิญให้ไทยไปขึ้นศาลโลกด้วยนะครับ
เอ๊ะเหมือนตอนที่มาครองมาเจอผู้นำไทยใช่ไหมคะ
ใช่เลยครับนายมัคคองพยายามทำดี พูดดี เชิญผู้นำไทยไปพบอย่างเป็นทางการ แต่สุดท้ายก็เหมือนจะกล่อมให้ไทยไปรับอำนาจของศาลโลกไงครับ สุดท้ายก็จะพาเราไปอธิบายเรื่องนั้นเรื่องนี้ จนเรารับเขตแดนที่ฝรั่งเศสเคยวางไว้ โดยไม่รู้ตัว
แสดงว่าจีนตั้งใจจะส่งสัญญาณอะไรบางอย่างใช่ไหมคะ
นี่แหละครับ จุดที่แปลกใจเลย คือจีนกับฝรั่งเศสก็ไม่ได้มีปัญหาอะไรกัน แต่จีนกลับออกมาพูดตรงๆขนาดนี้ แถมชี้เป้าชัดว่าฝรั่งเศสคือตัวปัญหา แล้วพอฝรั่งเศสเห็นปราสาทพลูที่ไหน มันก็จะบอกว่าที่นั่นเป็นของเขมร นี่คือสิ่งที่จีนกำลังสื่อครับ พยายามให้โลกรู้ว่าฝรั่งเศสต่างหากที่วางหมากไว้ตั้งแต่ต้น โดยการเข้ามาตามคำเชิญของนโรดมนะครับ ถึงแม้จีนจะไม่เอ่ยชื่อก็ตาม แต่คนไทยรู้ดีว่ามันคือใคร ฝรั่งเศสไปปักหมุดแรกที่ปราสาทนครวัด แล้วก็เดินสำรวจไปเรื่อยๆ เจอที่ไหนก็ปักหมุดไว้ว่าที่นั่นเป็นของเขมร จนกระทั่งไม่เห็นปราสาทพระวิหาร แล้วก็เลยเขียนแผนที่ใหม่แบบหนึ่งต่อ สองพัน เพื่อเอาไว้สู้กับไทย แล้วอังกฤษล่ะครับ ไม่ได้ช่วยอะไรเลยอ่ะ อังกฤษเขาช่วยครับ ตอนนั้นอังกฤษอยู่กับไทย เขาใช้แผนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น จากภาพถ่ายทางอากาศ ซึ่งเป็นมาตรฐานโลกเลย แล้วก็มาบอกกับฝรั่งเศสว่าถ้าใช้แผนที่นี้นะ เส้นสันปันนามชัดเจนว่าตรงนั้นเป็นของไทย แต่ฝรั่งเศสดื้อไงครับ อยากได้ปราสาทพระวิหาร ก็เลยพยายามสร้างแผนที่ใหม่ขึ้นมา แถมยังเอาไปผูกกับรัฐธรรมนูญของเขมรอีก โดยใช้แผนที่หนึ่งต่อ สองพัน แทนที่หนึ่งต่อ ห้าหมื่น ซึ่งสุดท้ายเนี่ยฝรั่งเศสก็พยายามให้เขมรใช้แผนที่นี้ในการต่อสู้กับไทย และจีนเนี่ยก็เล่าเรื่องทั้งหมดนี้ให้ชาวจีนฟังนะครับ ผมถือว่าจีนอ่านเกมขาดมากเลยครับ
แล้วแบบนี้ฝรั่งเศสจะตอบโต้อะไรบ้างไหมคะ
ถ้าเรื่องนี้เป็นจริงตามที่จีนพูดนะครับ แล้วตรงกับสิ่งที่เรารู้กันอยู่ งานนี้ฝรั่งเศสเดือดร้อนแน่นอนครับ อาจต้องคืนอะไรอีกหลายอย่างให้ไทยด้วย